ที่จังหวัดหนองคายมีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งได้เดินทางไปทำธุระติดต่อราชการที่ศาลากลางจังหวัด
ค่ะ
เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปจอดไว้ <clears throat> นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับไปติดต่อราชการติดต่อราชการเสร็จเนี่ยลงมาจะกลับบ้านมองหามอเตอร์ไซค์ตัวเองที่จอดไว้ไม่เจอนะครับคิดว่าหายแน่ๆร้องห่มร้องไห้นี่นะครับให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบซินี่ผมจอดไว้ตรงนี้นะครับเนี่ยแค่ขึ้นไปติดต่อราชการเนี่ยกลับลงมาทำไมมอเตอร์ไซค์ผมหายโทรศัพท์ไปก็ร้องไห้ไปนี่นะครับจุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณที่จอดรถด้านข้างศาลากลางจังหวัดหนองคายคือในตัวศาลากลางเลยนี่ตำรวจก็มานี่นะครับบรรดาอสนี่ก็ไปจากการสอบถามหนุ่มใหญ่คนดังกล่าวบอกว่าเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้แหละครับเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดงทะเบียนหนึ่งกไก่จจานเจ็ดหกศูนย์หกหนองคายจอดไว้ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนศาลากลางเนี่ยไปติดต่อราชการกลับลงมาเอ้ารถหายเดินหาอยู่หลายรอบนะหายังไงก็ไม่เจอหายแน่ๆว่าอย่างนั้นก็เลยไปแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเขาก็ช่วยกันตามหานะนี่ตามหาทีนี้ถ้าจะดูแบบรูปแบบของศาลากลางจังหวัดปัจจุบันนี้ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะ
อืม ค่ะ
มันจะคล้ายๆกันนะฮะทั้งสี่ด้านเลยจะคล้ายกันบางทีถ้าหากว่าไม่ได้มีข้อสังเกตในการจอดเนี่ยก็จะจำไม่ได้ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยเขาเดินรอบนะฮะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยรอบศาลากลางจังหวัด
อืม ช่วยหาน่ะเหรอ
ช่วยหาไปเจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังนะครับด้านหลังนะฮะก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์มามาขอกุญแจไปสตาร์ทสตาร์ทได้ครับแล้วก็ขับมาหาเจ้าของบอกว่าเนี่ยใช่รถคุณไหมใช่ครับรถผมเอง
อ๋อ เออ ยกมือไหว้เลย
ผมหลงที่จอดว่าอย่างนั้น
<chuckles>
เออได้หลงที่จอดยกมือไหว้ตำรวจขอบคุณมากเลยหนุ่มคนนี้เออนี่หลงที่จอดไม่ได้หายครับ
โอ้โถ อืม
เออนี่นะฮะเพราะว่าศาลากลางจังหวัดมันเหมือนกันอย่างที่ว่าเนี่ยเออไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเออนี่หลงที่จอดครับ
อืมอะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรนะ หลงลืมก็โชคดีที่มอเตอร์ไซค์ไม่หายจริง ๆ นะคะพี่คะ
ครับ
แอบอายนะ เขิน ๆ นิดๆ
<laughs> เออ
<chuckles> ค่ะ อาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ยกมือไหว้ขอบคุณตำรวจแล้วนะ
เออครับ